การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เรียนดี มีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ด้วยนโยบาย 6 ประเด็นความพร้อม โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 ด้านที่ 1 พร้อมด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาและภูมิคุ้มกัน มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาทั้ง 3 ขั้นตอน คือ ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ ในการป้องกันภัยธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว วาตภัย อัคคีภัย อุทกภัย การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษา และอาวุธทุกชนิด การป้องกันการเล่นพนันออนไลน์ และการป้องกันสารเสพติด เช่น น้ำกระท่อม สมุนไพรควบคุม และบุหรี่ไฟฟ้า มีการประเมินและปรับปรุงมาตรการความเสี่ยงของอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และพื้นที่ทำกิจกรรมการเรียนรู้รวมถึงระบบไฟฟ้า โดยมีแผนการปรับปรุง บำรุงรักษา เพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดสวัสดิภาพให้กับนักเรียน ตั้งแต่เดินทางออกจากบ้านสู่ประตูรั้วโรงเรียน จนออกจากโรงเรียนสู่บ้านพักนักเรียน รวมทั้งให้บริการดูแลด้านโภชนาการ น้ำดื่มสะอาด และสุขภาวะอนามัยที่ดีของนักเรียนทุกคน มีการซ้อมแผนฉุกเฉิน หรือมีกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ มีเครือข่ายดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหน่วยงานภายนอก ชุมชนหรือผู้ปกครองอย่างเป็นรูปธรรม จัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนชั้นปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครบทุกคน ตามโปรแกรม Thai School Lunch อย่างมีคุณภาพและถูกต้องตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง ด้านที่ 2 พร้อมด้านคุณภาพการจัดการศึกษา มีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรรายวิชาที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และเป็นปัจจุบัน มีแผนการพัฒนาการศึกษา หรือโครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมการศึกษาปฐมวัย เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย จัดสภาพแวดล้อมและสร้างบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย รวมถึงมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครูกับผู้เรียน จัดให้มีการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สถานที่สำคัญในชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการจัดการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่เป็นปัจจุบัน มีคู่มือวัดและประเมินผลการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีทะเบียนนักเรียนถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำสารสนเทศ ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน และสามารถนำมาใช้ได้ทันที มีโครงการหรือกิจกรรมเสริมทักษะการอ่าน เขียน การคิดคำนวณ และมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ และมีเหตุผล มีแผนการดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้โดยเทคโนโลยี การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV หรือ DLIT มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ มีการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดพัฒนาความฉลาดรู้ และฝึกทักษะการประเมินความฉลาดรู้ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า โดยใช้คอมพิวเตอร์และใช้เอกสาร มีการนำหลักการพัฒนาข้อสอบตามแนวทางพิซซ่า หรือข้อสอบตามแนวทางพิซซ่า ไปปรับใช้ในการวัดและประเมินผลในระดับชั้นเรียน ประเมินปลายภาค หรือปลายปี มีแผนการขับเคลื่อนการยกระดับ RT NT และ ONET ที่สอดคล้องกับ Test Blueprint และมาตรฐานการเรียนรู้ รวมทั้งนำผลจากการทดสอบไปใช้ในการยกระดับ RT NT และ ONET มีการสำรวจแววความสามารถพิเศษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา มีการเสริมสร้างนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ บนฐานพหุปัญญา และส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามแนวคิดพหุปัญญา มีการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญ และการนำตนเองในการเรียนของนักเรียน มีการส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปวัฒนธรรม และความสามารถด้านกีฬา มีการปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีและพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย ด้านที่ 3 พร้อม ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ ดำเนินการตามองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในการป้องกัน เฝ้าระวัง และดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ ตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล มีระบบการแนะแนวในโรงเรียนที่ครอบคลุมการชี้แนะด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัว ด้านสังคม และเป้าหมายชีวิตของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม มีเอกสารประกอบหลักสูตรกิจกรรมแนะแนว มีการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะการป้องกันภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีให้กับผู้เรียน ส่งเสริมทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต และการมีรายได้ระหว่างเรียนให้แก่ผู้เรียน มีการพัฒนาศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาเรียนรวมตามบริบทของสถานศึกษา การส่งเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เช่น ป้าย อาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก จัดกิจกรรมเทศกาลวันสำคัญ บูรณาการการใช้ภาษาอังกฤษในชุมชน การท่องเที่ยว อาหาร ศิลปวัฒนธรรม อาชีพ และสภาพสังคมในท้องถิ่น มีครูผู้สอนเพศวิถีศึกษา สถานศึกษากำหนดรูปแบบการดำเนินงานเพศวิถีของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอเป็นระบบ มีการขับเคลื่อนการยกระดับคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ด้านที่ 4 พร้อมด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ มีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี มีแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านที่ 5 พร้อมด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองให้มีความรู้ และสมรรถนะครูด้านวิชาการ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ด้านที่ 6 พร้อม ด้านภาคีเครือข่าย และการสร้างความร่วมมือ มีการนิเทศภายในสถานศึกษาครบทุกชั้นเรียน มีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภายนอกชุมชน ผู้ปกครองในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ขอขอบคุณค่ะ